มาครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับอยู่กับอาโนบอลเต็งนะครับ อยู่ในช่วงวิเคราะห์บอลนะผมในวันอังคารที่ 8 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้นะครับอาโนได้หยิบยกมาให้นะครับผม 3 คู่นะครับผมในลีกอังกฤษนะครับระหว่างศึกคาราบาวครับนะครับผม ก็คู่แรกนะครับเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับพบกับบอนซอนนะครับในเวลา 01:45 น.นะครับผม ส่วนคู่ที่2ครับเป็นจิลลิงแฮมครับผมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในเวลา 01:45 น.เช่นกันครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นสโต๊กซิตี้ครับพบกับเวสต์บอมมิดนะครับผมในเวลา 01:45 น.ครับผม ก็สำหรับ 3 คู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับบอกเลยนะครับผมจะทำทุนแล้วก็เฮรับทรัพย์พร้อมกับพี่ๆนักลงทุนแน่นอนนะครับผม ส่วนสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจผลงานในกลุ่ม VIP ของพวกเรานี่นะครับผมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ในกลุ่ม VIP ของพวกเรานะครับผมมีแต่ผลงานเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยนะครับพี่ๆที่ท่านใดนะครับผมที่สนใจเข้ามานะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับผม @532QPHZW นะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมในกลุ่มเรานะครับร่วมอัปเดตบิลตลอดเวลาเลยครับมีพี่ในกลุ่มนะครับอัปเดตบิลให้ครับผมบอลสดนะครับไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนนะครับผมมีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนในกลุ่มเรานะครับมีกิจกรรมมากมายครับเพียงมียอดฝาก500 บาทขึ้นไปนะครับผมรับเสื้อฟรีเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมในกลุ่มนะครับผมสำหรับพี่ท่านใดที่อยากร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับอาโนบอลเต็งนะครับแอดไลน์ทักหาอาโนบอลเต็งได้เลยนะครับผม มาต่อคู่แรกกันนะครับระหว่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับพบกับบอนซอนนะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านแบล็กเบิร์นนะครับผมลงเล่นไป1นัดนะครับผม แล้วก็เล่นในบ้านไป1นัดครับผมเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้ไป1นัดนะครับ ส่วนด้านบอนซอนนะผมลงเล่นไป46นัดนะครับเล่นในบ้านไป23นัดครับผมชนะ9เสมอ9แพ้5นะครับผม ส่วนเราไปเล่นนอกบ้านนะผมลงเล่นไป23นัดเช่นกันนะครับ ก็เก็บชัยชนะได้3นัดครับผมเสมอ10นัดแล้วก็แพ้ไปถึง10นัดนะครับผมจบอันดับที่16ของตารางนะครับผมแต้มรวมมี55แต้มนะครับ มาครับส่วนสำหรับฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับในฟอร์ม5นัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้3นัดนะครับผมแพ้1นัดแล้วก็เสมอ1นัดนะครับผม ส่วนทางด้านวอนซอนนะครับผมในฟอร์ม5นัดล่าสุดนี้นะครับผมก็เก็บชัยชนะได้2นัดครับผมเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับ ส่วนสำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมเคยพบกันไปแล้วนะครับเพียง2นัด2แมตช์เท่านั้นนะครับผมก็ใน2นัดนั้นนะครับผมเป็นทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2นัดนะครับผม มาต่อที่คู่ที่2นะครับระหว่างจิลลิงแฮมนะครับผมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านจิลลิงแฮมนะครับผมลงเล่นไป46นัดนะครับเล่นในบ้านไป23นัดครับผมเก็บชัยชนะได้11นัดนะครับเสมอ5นัดครับผมแล้วก็แพ้7นัดนะครับ ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านนะผมทางด้านจิลลิงแฮมนะครับลงเล่นไป23นัดเช่นกันนะครับชนะไป3ครับผมเสมอ8แล้วก็แพ้ไปถึง12เกมนะครับผม ส่วนหน้าเซาท์แฮมป์ตันนะผมก็น่าจะรีตารางคะแนนใหม่นะครับผมก็ลงเล่นไป 1 นัดครับผม ก็เล่นนอกบ้านไปนะครับ1นัดครับแล้วก็เก็บชัยชนะนอกบ้านได้ 1 นัดนะครับ จบอันดับที่5ครับผมแต้มรวมมี 3 แต้มนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านจิลลิงแฮมนะครับในฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดนะครับผมแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับ ส่วนด้านเซาท์แฮมป์ตันครับในฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดครับผมแพ้ 2 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับ สำหรับผลงาน Head to Head ของคู่นี้นะครับผมก็เคยพบกันไปแล้วนะครับเพียง 2 นัด 2 แมตช์เท่านั้นนะครับผม ก็ในผลงานการพบกันหรือ Head to Head ของคู่นี้นะครับผมเป็นทางด้านจิลลิงแฮมนะครับที่เก็บชัยชนะไป 1 นัดครับผมแล้วก็แพ้กับเซาท์แฮมป์ตัน 1 นัดนะครับ มาผมมาต่อคู่สุดท้ายหรือคู่ที่ 3 ของวันนี้นะครับผม ระหว่างสโต๊กซิตี้นะครับเจอกับเวสต์บรอมวิชนะครับผม สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับลงเล่นเป็น 1 นัดนะครับผมก็เล่นในบ้านของตัวเองไปครับชนะไป 1 นัดนะครับแล้วก็เก็บ 3 แต้มได้ด้วยนะครับผมจบอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ของทางด้านเวสต์บรอมวิชครับผมก็ลงเล่นไป 1 นัดเช่นกันนะครับผมแต่ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับทำได้เพียงแพ้ไป 1 นัดนะครับผมทำให้เก็บ 3 แต้มไม่ได้นะครับแต้มมี0นะครับผมจบอันดับที่ 16 นะครับ มาครับสำหรับฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับในฟอร์ม5นัดล่าสุดนี้นะครับเก็บชัยชนะไป 2 นัดครับผมแล้วก็แพ้ 2 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับ ส่วนด้านเวสต์บรอมวิชครับผมฟอร์ม5นัดล่าสุดนี้นะครับเก็บชัยชนะยังไม่ได้เลยครับผมทำได้เพียงเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ถึง 3 นัดนะ ส่วนสำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมหรือ Head to Head ของคู่นี้นะครับผมก็เคยพบกันไปแล้วนะครับหลายนัดหลายแมตช์นะครับผมแต่ผมขอหยิบยกมาเพียง 5 นัดล่าสุดนะครับผมสำหรับ 5 นัดล่าสุดในผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมเป็นทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดนะครับผมแล้วก็แพ้กับ เวสต์บรอมวิชนะครับ2 นัดนะครับ มาครับมาสรุปผลคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมระหว่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับพบกับบอนซอนนะครับผม ก็สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับเป็นต่ออยู่ 1 ลูกนะครับผม ซึ่งคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างแบล็กเบิร์นนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับ รวมทุกรายการนะผมชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับลงเล่นในลีกนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บอมมิดมานะครับผม2-1นะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างวอนซอนนะครับผมทีมศึกจากลีก 2นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมรวมทุกรายการเลยนะครับผมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับโดยเกมนัดล่าสุดนะครับลงเล่นในลีกบุกไปแพ้กับมอแคมมานะครับผม2-1นะครับผม ตอนนี้นะครับราคาเปิดออกมาแบ็กเบิร์นต่อ 1 ลูกนะครับดูแล้วยังไงก็ต้องต่อละครับผมเพราะเจ้าถิ่นแบ็กเบิร์นครับดูเหนือกว่าในทุกๆด้านจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นนะครับศักยภาพทีมนะครับผมแล้วก็ชื่อชั้นนะครับแถมยังได้ปักหลักลงเล่นในถิ่นของตัวเองอีกด้วยนะครับดูแล้วทีมจากลีกทูอย่างวอนซอนนะครับผมคงมาต้านทานลำบากแน่นอนนะครับผมก็ในนัดนี้นะครับผมแนะนำเชียร์ทัพกุหลาบไฟดีกว่านะครับผมอย่างน้อยนะครับพร้อมรับทรัพย์มากกว่านะครับอย่างน้อยก็มีเฮให้ลุ้นมากกว่านะครับผมก็ฟันธงไปได้เลยนะครับว่าในนัดนี้นะครับผมแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับจะคว้าชัยชนะไปได้แน่นอนครับผม มาต่อคู่ที่2นะครับระหว่างจิลลิงแฮมนะครับผมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับผมเปิดมาทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นต่ออยู่1ลูกนะครับผมซึ่งคู่นี้นะครับทางด้านจิลลิงแฮมนะครับมาตรฐานเป็นรองกว่าเยอะนะครับผมพอลังต่ำอยู่ถึงลีกดิวิชั่น2เลยนะครับ แม้เปิดฉากมาด้วย3แต้มก็ตามนะครับผมด้วยการบุกเอาชนะสต็อกพอร์ตนะครับ1-0นะครับผมอย่างไรก็ตามครับการกลับมาในเล่นในบ้านของเขานะครับผมผลงานย่ำแย่มากครับโดยการแพ้ไปต่อเนื่องนะครับถึง5นัดเลยนะครับทั้งที่เจอกับคู่แข่งเกรดต่ำซะส่วนเยอะนะครับผม ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพิ่งหล่นมาจากพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผมแถมประเดิมด้วยชัยชนะมานะครับเหนือเชฟวันมานะครับผมบวกกับตัวหลักที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนนะครับก็อยู่กันเกือบครบเลยนะครับผมอีกทั้งพวกเขานะครับทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศนะครับของรายการนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับผมโดยการปราบทีมเต็มครับอย่างแมนซิตี้มาแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับหากนัดนี้นะครับอย่างทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมจะเก็บชัยชนะนะครับในบ้านของจิลลิงแฮมนะครับผมมองว่านะครับถ้าเล่นแบบเต็มที่นะครับอาจจะไม่มีอะไรยากนะครับก็ฟันธงไปทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้เลยนะครับผมว่าจะเก็บชัยชนะจากในบ้านของจิลลิงแฮมได้แน่นอนนะครับผม มาต่อคู่ที่3นะครับผมระหว่างสโต๊กซิตี้นะครับพบกับ เวสต์บอมมิชนะครับผม สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคานะครับผมปปนะครับหรือราคาปปาตากลมนะครับผมซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับเพิ่งออกตัวซีซั่นมาใหม่นะครับผมก็ออกตัวด้วยความฮึกเหิมเลยนะครับด้วยการไล่ถล่มลอตเทอร์แฮมไปนะครับถึง4-1เลยนะครับผมแล้วก็เข้าวินไปเกมที่3นะครับจาก6นัดที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งก็ผ่านคู่แข่งมาตรฐานมาเยอะนะครับแล้วก็ผ่านคู่แข่งมาตรฐานมาหมดแล้วนะครับผมส่วนสถิติในบ้านของทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับก็มีจุดขายจุดเดียวนะครับผมก็คือสถิติฟาดชัยไปถึง6นัดใน8นัดล่าสุดนะครับผมยืนยันได้จากส่วนเวสต์บอมมิชนะครับกำลังเมาหมัดเมื่อเจ๊งชัยมา3แมตช์รวดนะครับผมแล้วก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับจากเกมต่อเนื่องมาถึง6เกมแล้วก็แพ้4เกมนะครับซ้ำเอาชนะใครนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับต่อเนื่องมาถึง7เกมเลยนะครับผมดังนั้นนะครับผมมองภาพรวมนะครับว่าเกมนี้นะครับน่าจะให้ไปทางสโต๊กซิตี้มากกว่านะครับที่เป็นเจ้าบ้านนะครับผมก็ยังไงนัดนี้นะครับผมมองว่าสโต๊กซิตี้อาจจะไม่ปล่อยทางด้านเวสต์บอมมิชไปแน่นอนครับผมก็ฟันธงไปทางด้านสโต๊กซิตี้ได้เลยนะครับผมที่พร้อมขยี้นะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีกว่านะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ 3 คู่ในวันนี้นะครับที่อาโนได้หยิบยกมาให้นะครับผมก็เดี๋ยวอาโนขออนุญาตสรุปอีกทีแล้วกันนะครับว่า 3 คู่ที่ได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับให้คู่เด็ดๆคู่ไหนไปบ้างนะครับผม คู่แรกนะครับมองไปทางเจ้าบ้านครับอย่างแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับผม ส่วนคู่ที่2นะครับมองไปทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับมองไปทางด้านสโต๊กซิตี้ครับผม ก็สำหรับ 3 คู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับหวังว่าจะทำกำไรแล้วก็เฮรับทรัพย์ไปพร้อมๆกับพี่ๆนักลงทุนได้แน่นอนนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่มอาโนบอลเต็งนะครับผมหรืออยากร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับผม @532QPHZW ครับรับทีเด็ดบอลได้ทุกวันนะครับผมกับกลุ่มอาโนบอลเต็งนะครับ มีพี่ในกลุ่มนะครับผมร่วมอัปเดตบิลให้ตลอดเวลาเลยครับผมโดยเฉพาะบอลสดนะครับไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนนะครับผมในกลุ่มเรามีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกเลยนะครับก็ใครไม่เข้ามาถือว่าพลาดแน่นอนนะครับผมก็ในกลุ่มเรามีกิจกรรมด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ฝากยอดฝาก500 บาทขึ้นไปนะครับผมรับเสื้อฟรีไปเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดที่ชอบอาโนบอลเต็งไว้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ